แล้วเพราะว่าเสาตั้งเรียบร้อยแล้ว เพราะเขาตัดมาเรียบร้อยแล้วเสา
มันต้องใส่นะครับ
มันต้องได้ฝังนี่ครับ
บอกเขาต้องตั้งก้อนขั้นแรก
ไอ้ตัวยาวนี่ละเอามา ใส่น่ะ
จับไปเรื่อยข้างหน้านะใจฟ้าแทงมันลงลงไป
มันสิล่มแท้ๆล่ะ เพราะมันสูงเนี่ย
มัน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 ยกขึ้นเลยมั้ง
ต่อขาสั้น
มันมันต้องยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นเลย มามายกทั้งจับทั้งคุณไปสามคนก็พอ
เอาขาสั่นใส่แล้วเขาจะอวยไปอย่างขาเงาใส่
เขาจะเอา
เอาขาสั่นใส่ปุ๊บยกพอดีเอาขึ้นได้แล้วเขาจะเอาขาเงาขึ้นแล้วจะยกขึ้นมัน
เอาขาสั่นใส่
เพราะว่าขาสั่นมันคำเลย
เอา บอไปขาสั่นใส่ขานั้นขาสั่นใส่ขานั้นเลย
เอาวางไว้เอาวางเอาวางเอาเอาเอายก
เอาข้างขึ้น
คือการ คือการ ยกมันได้ยกขึ้นมืดน้ำกันมืดนั่นล่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แตกแล้ว
ได้แล้ว
เอา เอายกข้างขึ้น
เอาก่อน
เอา
พูดรวมยกมาเลย
ยกแต่ขาได้นี่
เอาขานี่เขา
เลยจับแล้วขาจับแล้ว
ผู้ผู้ขาผู้
เลย
ครั้งนี้มันสูงกว่าแล้ว
เออ ค่อยๆเอาเอาเอาเด้อ ลุงก็รอ
ขา
ขาประตู
เอาว่างได้แล้วล่ะว่างได้แล้วแหกขากลับขึ้นแผงหลังหมดแหกขากลับขึ้นแผงหลัง เอาละเอาละพอ
เอาเหนือใต้มันอันนี้ขยับไป เหนือใต้
เอาเดี๋ยวใจไว้ทางไหนครับช่าง
ได้ละได้ละได้ละ
เอาละแดดมันถึงแล้วแดดมันถึงแล้วบ่
เศร้านี่นะครับ
แดดมันถึง
เหนือใต้ครับ
แล้วเสาบริสุทธิ์
ใต้บน
พี่ครับพี่ใต้
ใต้
ใต้ครับพี่ครับตะเวนออกทั้งพี่ครับ
หันหน้าไปใต้ครับ
บอกมาเนี่ยแต่ว่า
จังสี่ละตะเวนมันมาจังสี่แล้วเอาจังสี่ละก็ต้องคิดใดดอกเอาตะเวนมันถึงตะเวนน่ะ
บอบอคือ
จริงเราเอาแบบปิดจกลงนะเอาพอลง เออพอแล้วพอแล้วตำพอแล้วตำหัวหอดทั้งพี่แล้ว
ขึ้นไม่บ่
เอาละเอาซ้ำนั่นละครับ
วางทางเขา
หมักโจ๊กหมักโจ๊กข้างใต้นะหมักโจ๊กข้างใต้
ไปไป วางทาง
โยกได้อยู่
เอาอีปีกนะให้คุณเอาเฮ้ยจับเอาเชือกสองเชือกก็ได้แล้ว
เออโอ้ยสุดยอดเลยหัวหน้าบัตรเลยละ
นั่นเออพอแล้ว ซ้ำนั่นละ มันถือว่าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยับเข้ามาอีกวะ
คือไก่เนี่ยสัน
วันไหนวะไม่
มันโยกไปข้างบนเลยบอกมันเอียงบ่เนี่ย ไม่เสามันอยู่ดีน้อยบ่มันดีน้อยมาหัวหน้า
คะแนนบ่เมียง
ถอยถอย
ตอนนี้ยังไม่ให้คะแนนเฮ็ดไปเดี๋ยวมันเกินไปแล้วเนี่ยมายับหลักใส่ยับหลักใส่โยกหลักใส่เฮ้ยเออ
แล้วมันตรงหูกันทั้งนั้นแล้ว
ไหนมันทางออกเลย
เอาบ่ไปยังครับเดี๋ยวใหญ่ไหมมามาใหญ่ไหมมาใหญ่ไหม
แป้งต่อย
สร้างโอ้ฝีมือขนาดนั้น สร้างวัดตลับมิตรมาจะใส่แม่นี่
มาแต่เทศบาลนั่นล่ะ
ตลับมิตรมาจะใส่ถามมันเนี่ย
ไปเย็นระบาด
แต่ว่าข้าเสายันปิดปากด้วยนี่เนาะ
โอ้ตัวกลางมือขดกันเนาะ
ครับ
ขอทาง
นี่มันจะบล้ม มันทางทางออกมันจะบล้มนะ
ซุกยกขึ้นแล้วก็ตี ไปไหมไปติดต่อลงไหม
ยกข้างกลางลูกพี่ยกกลาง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 
ตอนนี้คนอีก
ที่จริงแล้วเอาบักอีปิกนะลงอ่ะอีปิกลงเทื่อเดียวน่ะมันแล้วรถน่ะ เออ ลงจำอีปิกแล้วก็ใส่ได้รถน่ะ
เบิ่งเงินโซลาร์เซลล์เด้อเด้อ
โอ้ยยังไกลอยู่ เอามา
พอดีแล้วมั้งครับเนี้ยพอดีแล้วครับพอดีแล้วครับ
เอามาไหมมาลักนี่มานี่ยับมา เออมาพี่
ยังเสียเห็นลักกลางอีกบ่บัด
เอา
น้อมน้อมน้อมเขาได้ยกเขาเขาเจ้าอย่างนี้
เอาไอ้ปีกสับแล้วก็เอาไอ้ปีกสับแล้วก็เรายังให้เขาเสียบลง
เอาไม่ได้พอดียกสูง ต่อเขา
ไปไปไปต่อนะคุณต่อเอียงออกไปคุณต่อแล้วจะหักเข้ามาไปยื้อไป
พอดีพอดี
ได้การได้การ
เข้ามามาดิ ยกขึ้นอีกซอยอีกนิดนึง
ยากกว่าสั่งลงสี
อันนี้ไก่เฮ็ดไว้ซะเป็นยังกระเทือนได้เฮ็ดหรอ
เฮ็ดยัง
จับต่อเข้าไปแล้วก็มาต่อมา
บ่ต้อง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 เอาไว้ขาจังเนี่ยเอาหมองน้ำออก บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
ยูยูยูเป็นตัวยู
บ่แม่นบ่
เป็นตัวยูไม่ใช่ตัวไอ
เอาพอพอเอาโทนมาใส่ดีเลย ตัดสั่นโพดจังน้อยแล้วนี่
เอาว่าไปยังครับมันทางได้อยู่ สายยางมันทางได้อยู่
แต่ยางมันเอียงได้เอียงอะไรอยู่
เอามันรูปโหลดมัน
เอาทั้งพี่เสียบไปทั้งพี่เสียบเข้าไป
เราทาก่อนแต่เสียบเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้โห
รับใจท่าน
เอาจุ่มลูกมือครับ
เอามาเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาอีกตัวหนึ่งมาต่อสักกันต่อไปสักกันต่อไปสักกัน ต่อไปสักกัน เอายางมา
สวยเลยสวยเลยเนี่ยถ่ายรูปไปเลย
มาแม่
หันหากล้องมา
โอ้มันคือยาวเด้อต่อไป
ดำนี่เอาสีดำๆนี่
ยันมันบ่พ่อเพิ่นดูเอากาวตาห้าไว้เรียบร้อยเลย
เพิ่นไปเฮ็ดบ่อเพิ่นไปเฮ็ดบ่อแก๊สเด้เพิ่นจักมีที่แล้วกันเงาตัว
อันนี้ผมสีเส้นเดียวว่าให้มันขาด สีไปเรื่อยๆสีแล้วก็ไล่ไปเรื่อย
ไงเอานี้เนี่ยรถคันนี้รถไฟนี่
ไปแม่ซูโม่ไปแม่เขาหายแล้วนะถอยออกไป
อันนี้เนี่ยเกียร์กายที่หายเลย ตอนนี้ของว่า ไปไปตำรวจ ซื้อว่านี่ เขาต้องย่าน ฮอดไหน น้ำสูบแค่เม็ดเดียวนี่ว่าน้ำนี่
มันจะลงไปเรื่อยๆนะครับ
เข้าใจอยู่ลงไปเรื่อยๆมันก็ต้องท่อท่อมันยาวตัวตัดลงไปอีกสั่นน่ะถ้าเฮ็ดลงไปอีกอ่ะ
ต่อเสียบที่เขานี่ด้วยนะครับ
เอาไป
กลางทาง
ไปตกใส่ยาง ร่องข้าวเดียวนึงบ่ได้ร่องมัดมือ
เออเสียบรถเสียบรถนี่
เสียบรถนั่นเออบักยืนอาบน้ำก็ยืนไปรถ
ไปสิว่าอาบน้ำวันนี้นะวันนี้เอ้า เอาวันนี้ลองเลยครับ
เสียบเลยครับ เอา
ที่ดันฉีดให้อาจารย์ได้วันนี้นะครับ
เอาไป อาจารย์อาจารย์เอามัดใส่มัดใส่เส้นกลมๆมันครับเอาละมัดใส่สแตนเลสนั่นมัดใส่สแตนเลสทั้งใต้นั่นครับ เอามัดใส่สแตนเลสทั้งใต้เออ อย่าไม่ต้องแน่นครับอาจารย์เดี๋ยว
น้ำมันขึ้นแล้วมันจะแอด เอาบ้านต่ออีก
อ้าวไปแล้ว
เมื่อกี้ลมมันออกอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้น้ำมันไม่ขึ้น
เอาเอายกมาดูดข้างบนก่อนไม่ดีกว่าเหรอมาลองดูดข้างบนก่อน
ไม่ต้องหรอกครับอาจารย์ผมว่ามันไม่ถึงน้ำถ้ามันถึงน้ำมันขึ้นแล้ว
ไปท่านมันยังไม่ถึงน้ำดี
มาแล้วครับน้ำมาแล้ว มันบ่ถึงน้ำครับ มันหมุนอยู่ กดให้มันจมลงไปหาน้ำอีกนะกดแป๊บลงไปกดทอลงไป
ต่อเลยต่อเลย
เอาไม้มาค้ำเอาไม้มากดทุนลงไปก็ได้ที่จริงเมื่อกี้นี่ถ้ามันมีสาย
จบเอาตบมือ
เอาขวดมาใส่เด้อเนี่ยน้ำน้ำพิเศษ
นี่อะไรอย่างนี้ทั้งวันแล้ว
ไม่เป็นไรครับให้เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำนิดนึงก็ได้เอาไม้เอาไม้มา
มัดมัด
ไม่มา
มัด
เอาไม้มาเออค้ำให้ละเอายางมาทุ่นมาเท่หมองงามมันเฮ้ย เอามาเท่หมองงามมันมองตัว
สีเข้ม
เอาตัวหน่อยๆนะเอาตัวหน่อยๆมันยาวโพดมันเดี๋ยวไปมัดข้อตายหมด
งอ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  หักแล้วหักแล้วหักแล้ว คอหัก
เอายกขึ้นก่อน
ตัดแล้วเอาท่อมาใส่ดีกว่า
เออใส่สายยางมาเรามันติดอ้อนลงไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆเขาไกลเป็นปากบางปากท่อไปเรื่อย
ครับใช่ครับ
สายยางยาวที่สิบเมตรเดี๋ยวมันก็เรื่อยไปตำลงไปเรื่อยตำลงไปเรื่อยตำลงไปเรื่อย
ตัวนั้นมันทั้งไตมันแรงถ้าทั้งไตมันบ่แรงมันบ่บ่พันเอาไปเสียอึ้งเสียอึ้งเอาไปปล่อยมาเออปล่อยมาปล่อยมาเอาเนี่ยมามัดใส่อยู่เร็วเสาไฟฟ้า เอาเนี่ยมามัดใส่เสาไฟฟ้า เอาไม้ก็ได้ตอดเสียบเข้าไปเพราะมันได้ข้างละเอาไม้ที่ยังเสียบเข้าไปในหู เพราะมันได้ข้างไม่กินไก่หรือนี่บ่ นั่นแหละมันดีไปเรื่อยนะเพราะมันดีพับเมื่อกี้เลย จังไรง่วงมันมาทำลงที่เราหรือพวกเกินมาเรื่อง
ทดสอบครับ
ทดสอบจับเอาซื่อๆทดสอบจับเอาซื่อ
มันสอดพิษสอดร่างบนแม่
ๆ
เออสอดนี่นี่
เรื่อยเอามาจากของเสีย โอ้ยเฮ็ดหยังบัดนี้
ยาวอยู่ยาวที่ตัดออก บ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่ได้
เฮ็ดเฮ็ดลูก
ล่างมาไหนครับ
เอาเลยของผมอยู่แผนกนี้
เอา
ดับได้ไหม
อาจารย์มาสิอาจารย์วุฒิกับอาจารย์เทพอ่ะ
เชิญเชิญเชิญ
อาจารย์อาจารย์
มาเร็ว
เดี๋ยวเราก็ติดตาม
ประสบผลสำเร็จปฏิว่ามีแต่นักศึกษาเห็ดบ่แม่นมีแต่อาจารย์เห็ด นักศึกษาน่ะนั่งเบิ้งกับนั่งกำกับ
นั่งนั่งแล้วก็จะคืออาจารย์
โอ้น้ำพุด้วยนี่เนาะ
หนึ่ง
ไหมไหลมา
สอง
น้ำพุเนาะ
สาม
เนี่ยเห็นไหมตกลงไปมันยังพุเลย